สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตการขยายยกยอดนะครับ โดยที่ไม่มีรากติดมาเลยนะครับผม อันนี้ก็คือช่วงที่ตัดแรกๆนะครับ ก็จะเป็นตอแบบนี้ไม่มีรากติด จากนั้นเราก็ทำการตัดใบออกให้หมดให้เหลืออยู่ประมาณใบสองใบนะครับผม แล้วเราก็เอาทำในหินภูเขาไฟนะครับ สามสัปดาห์ผ่านไปครับ รากก็งอกออกมาแล้ว แช่หินภูเขาไฟกับน้ำนี่รากเดินไวมากๆเลยครับ ลองเทออกดูนะครับ เห็นไหมครับว่า รากออกมาค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ไม่เน่าด้วยครับ ชำในหินภูเขาไฟและน้ำครับดีสุด จากนั้นเราก็จะปลูกลงดินเลยนะครับ โดยการรองโฟมหรือว่ารองหินภูเขาไฟข้างใต้ก็ได้นะครับ ส่วนดินปลูกก็จะเป็นดินธรรมดาเลยนะครับ ดินผสมมูลไส้เดือนแล้วก็กาบมะพร้าวสับแค่นั้นครับ จากนั้นก็เอาน้องไปไว้ที่ร่มรำไรก่อนนะครับ ให้น้องฟื้นตัวก่อนครับผม แค่นี้ก็อันเป็นเสร็จเรียบร้อยครับ